สวัสดีค่ะ Phailee พาเพลินค่ะ มาอัปเดตหมูน้อยเนาะจ้า หมูน้อยก็ได้71มื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ2 เดือนกว่าๆเกิดวันที่4มกราเนาะจ้ะ2568ตอนนี้ก็วันที่13เดือนมีนาคม ไล่ไปแล้วก็ประมาณ71มื้อเนาะจ้า คลายร้อนจ้า เฮ็ดจั่งใดให้หมูอารมณ์ดีเนาะจ้ะ อากาศร้อนทำยังไงให้หมูอารมณ์ดี กินอาหารเก่งเนาะจ้ะ มันร้อนมันก็บ่ค่อยกินอาหารเนาะจ้ะหมู เพราะฉะนั้นเราต้องคลายร้อนให้หมูเนาะ หมูจะได้กินอาหารเก่งๆเนาะจ้ะ เพิ่นอารมณ์ดี เย็นสบายมันก็กินอาหารดีเนาะจ้ะ ถ้าอารมณ์เสียอารมณ์บ่ดีหมูก็บ่กินอาหารมันก็สิน้ำหนักเพิ่นก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้ากินอาหารเพิ่นก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ ถ้าเพิ่นบ่กินอาหารมันก็จะผอมลงเนาะจ้ะ
นี่
เนี่ย คลายร้อนให้หมูเด้คุณพ่อค่ะ <laughs> คุณพ่อหมูน้อย อาบน้ำให้ลูกเนาะ <laughs> พาลูกเล่นน้ำ <laughs> ยิ้มหน่อย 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 สู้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  โอ้ย สู้สู้ให้เบิ่งแหน่
ใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันตัวน้อยอยู่
กินเบอร์2เลยเนาะอย่างนี้เนาะ
นี่มันใหญ่เริ่มเป็นตัวแล้ว
เบอร์2โอ้ยหมูทั้งนี้ครบสายยาง กินเบอร์2เต็มตัวแล้วเลย
เออ
กินเบอร์2เต็มแล้วคำนี้ เบอร์1ผ่านไปแล้วนะคะ กินเบอร์2แล้ว เบอร์3เบอร์4กิน4เบอร์นะจ๊ะ เบอร์4แล้วก็ออกได้แล้วนะคะ อากาศร้อนสิบ่ย่ามเป็นจังซี่ล่ะจ้ะคุมื้อให้มันอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีเพิ่นก็กินอาหารเก่ง เพิ่นก็บ่ท้องเสียเนาะจ้ะ
อาบน้ำมา
อาบน้ำเย็นๆแล้วก็จะไปนอนเซ้ยเนาะจ้ะ อ๋อ เสียงร้องไห้มาจากที่ไหน <laughs> เสียงหมูไห้ก็มีบัดนี้อ๋ออยากอาบน้ำนะคอกนี่ติทีละคอกทีละคอกใจเย็นๆอาบให้ทีละคอกเนาะจ้ะ นั่นคือการคลายเครียดให้หมูเนาะคลายเครียด หมูจะได้อารมณ์ดีเพิ่นจะบ่เครียดเนาะจ้ะ เย็นดีเพิ่นก็บ่เครียด 71มื้อก็ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะใหญ่ตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่เนี่ยสมบูรณ์นะหมูชุดนี้จะบ่มีโรคหยังเนาะจ้ะผิวพรรณเบิ่งผิวเพิ่นสวย ห้อยแดงๆคือห้อยเพิ่นเฮ็ดหยังกันเกย
มันชี้กันมันคบกันตอนมันฮ้อนนั่นแหละมันได้นี่กัน
ภาษาเหนือเพิ่นว่ามันซี้กันมันขบกันตัวมันร้อนพู้นนะ
รู้ว่าจะหาที่เย็น
<laughs>
มันจะขึ้นขี่ก่อนคบกันเล่น
มันร้อนมันอารมณ์เสียเนาะ อารมณ์เสียขึ้นขี่ขึ้นโคมกันขวดกัน เนี่ยเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้ให้เพิ่นอารมณ์ดีเนาะจ้ะ ก็สิกุ้มได้เบิดมื้อเนาะจ้ะนี่เนาะ อาบยามมื้อเช้าอาบช่วงเวลานี้มาถึงยามมื้อเช้าแล้วเนาะจ้ะมันก็9โมง10โมงแล้วเนาะ10โมงกว่าๆแล้วนี่
เพราะว่ามันเป็นคอกซีเมนต์ถ้าว่าเราล้างคอกเนี่ยมันจะคุ้มประมาณ2 วันหรือ3 วัน มันจะให้ความชื้นกับที่ว่าซีเมนต์ให้หมูได้เย็นได้
อ๋อน่ะพ่อบ้านเพิ่นพูดนะคะ
เราต้องล้างคอกให้มันสะอาดวันแรกมันก็จะนอนที่ว่า มันจะได้นอนเย็นสบายแล้วหมู
อืม
เพราะมันคอกซีเมนต์ จะได้สบายประมาณ3 วัน มันจะสดชื่น เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะ
3วันที่ไหน เพิ่งล้างวันก่อนบ่ใช่กะ
3 วันล้าง
เว้นวันเดียว <laughs> เว้นวันเดียวล้าง
นั่นน่ะ เพราะว่าอย่างเพราะว่ามัน
<laughs> เพิ่นว่า3 วันเว้นวันเดียวล้างเพื่อนๆเด้
สังเกตเพราะถ้าเมาเข้าแล้วมันนอนอ่ะมันจะมีความชื้นความเย็นของมันอยู่
อืม
ถ้าว่ามัน ฮ้องมันอันนี้กลางวันเนี่ยมันจะฮ้อนมันจะเนี้ยมันจะประสดชื่น
เอ้ากล้องค่อยอย่างมามืดแท้บัดนี้
แต่คิดว่าหมูใหญ่อะส่องเข้าไปหรอกมันมีความเย็นเพราะว่านอนรับมันบอก
เดี๋ยวก่อนนะมันคนละคลิปอันนั้นคนละคลิปใจเย็นๆตัวนั้นคนละคลิป
หมูใหญ่อะบอก
มืดบ่เพื่อนๆโอ้มันเป็นหยังคือมืดพุ่นนี่ โทรศัพท์ไผนี่เป็นหยังคือมืดอะแจ้งแล้วบัดทีนี้ อันอยู่ในคอกหมูเนาะจ้ะ คอกหมูมันจะออกบ่ค่อยแจ้งพอเท่าใดเนาะจ้ะผ้าสแลมบังข้างนอกเนาะบังแดดเนาะบ่ให้มันร้อนเนาะ ผ้าสแลมบังแดดไม่ให้มันร้อน พื้นเย็นแล้วเพิ่นก็สินอนสบายเนาะเพื่อนๆเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ที่พ่อบ้านเพิ่นว่าเราล้างพื้นให้พื้นเย็นให้พื้นซีเมนต์เย็นแล้วก็ หมูก็สินอนสบายเนาะเพิ่นก็สิได้อารมณ์ดีเบิ่งแหน่ ยามมื้อเช้าเล่นน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย มันเพิ่นเย็น <laughs> อืม
ไปหรอก มาแล้ว
มันเพิ่นเย็นดีอะ
นี่เจ้าของมาได้เรื่องที่ว่าเข้ามาหามานี่ไหนมันมาหามันมาเล่นกับน้ำตัวน่ะถ้าว่ากินไม่นี่จะเข้ามาบ่ได้
อ๋อ
หมูจะแตก
คนอื่นบ่ได้
บ่ได้
อ๋อ
เพราะว่าหมูมันคุ้นวันนี้กินแล้วมันรู้จะรู้ว่าคนไหนเป็นเจ้าคนไหนมันเป็นเจ้ามันรู้ครับ
อ๋อจ้ะเพื่อนๆถ้าบ่แม่นเจ้าเพิ่นว่าเข้าใกล้บ่ได้มันสิบ่เข้ามาเลย
เข้าไปบ่ได้
สิงับขาเลยเนาะ
มันจะบอกมันจะบอกเข้าหาซ้ำละ
อ๋อ บ่เข้ามาใกล้
มาเข้ามาใกล้
มันย้าน
มันย่าน เนี่ยคือว่าเจ้าของของมันเอาเข้ามาถึงมือถึงมือเอาน้ำมาน้ำมันหยังมาเนี่ยแหละมันจะมีความสบายของมันนี่แหละเอง
มันกลัว ถ้าเป็นคนอื่นมันจะบ่ให้จับ
บ่ให้จับบ่ให้ใกล้
มันจะกลัวเนาะจ้ะเนาะ
มันจะกลัว
เออมันจะกลัวคน อันนี้เจ้าของมันคุ้นเนาะ
แต่มันจะฮู้แล้ว
มันคุ้นเจ้ามันพุ่นน่ะ
ที่ว่ามันหน้าคอกนี่มันจะเข้ามาหาเลยเด้อ
ไพลีก็เข้าได้พูดถึง ไพลีก็เข้าได้แต่ไพลีสู้เพิ่นบ่ได้ <laughs> ก็เข้ามาหาคือกันแต่ว่าเฮาต่ำเนาะเบิ่งแหน่ขนาดเพิ่นใส่กางเกงเพิ่นยังสิรู้ซักขาเบิ่งดู <laughs> ถ้าเป็นผู้อื่นสิบ่เข้ามาใกล้เลยเด้อเพื่อนๆเด้อมันสิย้านมันสิกลัว
จะยาก
เนี่ย โอ๊ยเบิ่งเพิ่นอารมณ์ดี
มันจะตื่นแตกแบบนั้นวันนี้
<laughs>
วันนี้พอละ
เอาออกมากำเบิ่งให้ไพลีเข้าไปเบิ่งดู เอาเปลี่ยนกันเบิ่งดู เบิ่งดูเพื่อนๆให้เบิ่งเด้อไพลีสิเข้าไปเบิ่งมันสิเข้าใกล้บ่เจ้าออกมาทางนอกก่อนเอาให้พ่อบ้านออกมาดูบัดทีนี้เปลี่ยนกันเบิ่งดูเนาะจ้ะเบิ่งดูคลายเครียดให้หมูเนาะ
เอ้ย อืม อืม
คลายเครียดคนพร้อมคนจะได้เย็นนำหมู <laughs> อุ๊ย <laughs> บ่ค่อยเข้ามาเนาะ
มันบอกให้เข้ามาหรอก เนี่ย มาดูดูดูอีกตัวเนี่ยมันไม่มาคล้ายๆเหมือนเรามาดมกลิ่นดูเนี่ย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 ไม่มาดมกลิ่นเนี่ยเนี่ยมาดมกลิ่น เนี่ย เนี่ย
หมูเย็นคนก็เย็น
เนี่ย
<laughs> แต่บ่ค่อยเข้ามาเด้อแต่พ่อเพิ่นมาเด้อจะเข้าดีจ้ะ
อ่า
เนี่ย แต่ไพลี่จะบ่ค่อยเข้ามาเพราะเท่าใดเนาะจ้ะ
อืม
จะบ่ค่อยลุ่ม
เดี๋ยวถ้ามันอู้กันมาได้แล้วแต่ว่าหมู่กับคนเนาะก็ยังว่าแต่ว่ามันก็มีจิตมีใจคือว่าเข้ามาหาเนี่ยมันก็คิดว่าเราเป็นพ่อกับแม่ของมันแหละ
เย็นดีเพื่อนๆ
แถวทางบ้านอยู่เนี่ยโอ
ลุง้ลังอยู่ <laughs> โอ้ย
ยมันฮ้อน ฮ้อนขนาดเลยทางบ้านแถวนี้นะ
อากาศร้อนให้หมูคลายเครียดนี่
เออ
หมูจะได้อารมณ์ดี
ได้ยินก่อได้ยินเสียงหมู่คนก่อพอมันรับมันสบาย
<laughs> เสียงโฟนเลย
เสียงมันคน
ได้กี่นาทีแล้วจั่วปอให้ดูนะ
โอ้เด้อป่านะรู้จัก
มา จ้า ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของไพลีพาเพลินเนาะจ้า
เอามาแล้วเนี่ยพอแล้วปิดแล้วหนาเดี๋ยวปิดน้ำแล้วหนามา
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
ก่อน มาพอกล้องก่อนเดี๋ยวปิดแล้วหนาเดี๋ยวปิดแล้วหนาเดี๋ยวปิดแล้วหนา
เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะคะ อ้าว
เดี๋ยวมา
เห็นบ่พี่น้อง เพื่อนๆเบิ่งดูหั่นเบิ่งดูพ่อเพิ่นเข้าไปเพิ่นจะเข้ามาหาเลย
เข้ามาเดี๋ยวพวกปิดแล้วหนาเดี๋ยวปิดน้ำแล้วหนาก็จะเข้ามาก็จะเข้ามาเดี๋ยวปิดน้ำเดี๋ยวได้รับได้นอนแล้ว
ไพลีมาไพลีเข้าเพิ่นจะบ่ค่อยเข้าหาเพราะเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ แน่นๆๆ
เอาเข้ามา
พอเพิ่นเข้ามาจะมันจะเข้ามาหาดีเนาะจ้ะเนี่ย
เอา เข้ามา
นี่คือวิธีคลายเครียดให้หมูเนาะจ้ะอากาศร้อนมาคลายเครียด
เข้ามาเข้ามา
จ้า
เดี๋ยวได้ปิดน้ำได้นอนละนอนพักละ
สำหรับคลิปนี้ไพลีก็ขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะจ้า
โอ้โห
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ตัวน้อยตัวน้อย มันเหมือนก็ได้ไปอยู่คอกใหม่ละ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เนาะให้มันเหมือนก็ได้อยู่คอกใหม่แล้วเนาะ
เอาคือมือแถวนี้
เอา มาเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อ หันหน้าปิดคลิปให้หน่อย โอ้กล่องบ่แจ้งมันเป็นอีหยังอันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย